เมื่อวานเราก็มาตาดวิมานทิพย์ขึ้นไปถึงชั้น1นะครับ แต่ว่าน้ำมันเยอะเกินมันฟุ้งมากทำให้มันถ่ายไม่สวย ก็ขึ้นไปก็ได้รูปไม่สวยอยู่ดีน้ำเยอะเกินไป วันนี้เราเลยมาอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ปริมาณน้ำน่าจะกำลังสวย กำลังดีแล้วแหละนะครับ ไม่น่าจะมีแบบดีไปกว่านี้และแย่ไปกว่านี้ละเพราะยังไงวันนี้เราก็ต้องถ่ายแล้วก็พรุ่งนี้เราต้องเดินทางกลับแล้วนะครับ เดี๋ยวเรา ขึ้นทางจะค่อนข้างลื่นนะครับ ลื่นแบบลื่นมากอะ่ะเส้นทางที่ขึ้นเนี่ยเราจะต้องเดินตามลำน้ำไปนะครับไต่ขึ้นไปบางช่วงก็จะต้องไต่เชือกขึ้นไป ก็ เป็นทาซานนิดหน่อย นะครับคราวนี้ ช่วงที่ เดินผ่านลำน้ำเนี่ย มันจะ ค่อนข้างลื่นนะฮะ ทางก็ จะเป็นป่ารกๆนะครับคนที่มาส่วนใหญ่ จะไปน้ำตกเอ้ยจะไปถ้ำนาคา มีเราเนี่ยครับอาจจะวันนี้อาจจะมีแค่1หรือ2กลุ่มเท่านั้น ที่ไป ตาดวิมานทิพย์ นะครับ ทางก็จะเป็นอย่างนี้ครับ จะเดิน กุ้งไต่บน หินสีแดง อย่าใครมาที่นี่นะครับ อย่าใส่กางเกงยีนนะครับ เพราะว่ากางเกงยีนมันจะ สองมือเลย อ่ะมาอย่างนี้ นะ นี่ครับ ผมอาจจะเป็นคนเดียวที่แบบ ปีนเขาแล้วเอา ขาตั้งตัวใหญ่ขึ้นนะ <laughs> อ่ะไปขึ้น แล้วก็นี่ครับ กระเป๋าหลังชิโมด้า Action X เดี๋ยวนี้เราต้องปีนเชือกขึ้นไปหน่อยนะครับ แต่นี้ง่ายกว่าเมื่อวานเยอะ ขึ้นไปเลย ก็ ต้องวางเท้าตรงหินที่เป็นสีแดงนะครับ สีดำห้ามวางนะครับ ลื่นพลึดเลย
อุ้ยน้ำจิ้มกุ้ง
<laughs> โทษที นี่ เดินไปอย่างนี้ ตอนนี้เราได้ยินเสียงน้ำตกแล้วนะครับ จะเป็นน้ำตกชั้นล่าง ตอนนี้นี่ sudden death แล้วฮะ
ตรงนี้หินมันขลุกขลักนะ หินมันขยับได้
เหนื่อยนิดๆนะครับ อุ้ย ชนไม่มีอะไร ถ้าจริงๆถ้าใครไม่ได้ ถือ กล้องถ่ายรูปเนี่ยครับ เอา ใส่ถุงมือก็ดีนะครับ นี่ข้างหน้าข้างบนนี่ แล้วก็ปีนบันได ขึ้น เวลาเดินที่นี่พยายามใช้มือช่วยเยอะๆนะครับ มันจะทำให้เรา เดินง่ายขึ้น แล้วก็ใครที่ใช้ขาตั้งนะครับ เอาขาตั้งมาเราไม่ได้แขวนขาตั้งที่กระเป๋าเนี่ย ช่วงที่ไต่ขึ้น เราอาจจะเอาขาตั้งเนี่ย พาดไว้กับตรงต้นไม้ตรงหินก่อนดูให้ดีๆว่ามันไม่ร่วงมานะครับ เสร็จแล้วก็ เดินขึ้น
ต้องเหยียบตรงนี้นะ
เราจะขึ้นทางน้ำตกลงทางถ้ำนะครับ ทางถ้ำจะง่ายกว่า ชั้นแรกก็สนุกแล้ว อ่ะไปทางด้านนี้เดียว นี่ ไป ตรงนี้ก็ได้ลงข้างล่างตรงนี้
เดี๋ยวนะ
หรือข้ามตรงนี้ก้าวนี้ก้าวโน้นก็ได้ ดึงเชือกเอาไว้เอ้ยดึงเถาสันว่าเอ้ยเถาวัลย์เอาไว้
ติดกระเป๋า
ไม่เป็นไรก้มลงเยอะๆ ก้มลงอีก <laughs> มันกระเป๋ามันจะดันนะครับ เรามาถึงที่ด้านล่างของชั้นหนึ่งแล้วนะครับ เย้สวยเลย ตามมา นี่ครับ อันนี้คือชั้นล่าง เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบน เราต้องไต่เชือกอันนั้นไปนะครับ ยุ่งอยู่เหมือนกัน ขึ้นอย่างนี้ก็ได้ที่รัก มา กุ้งโชว์หน่อยโชว์ หายเล่นสควอตมาโชว์หน่อย <laughs> พี่ขึ้นอย่างนี้สบาย <laughs> อะไรอ่ะ หนึ่งสองสาม เฮ้ยไม่มีอะไรเลยจิ๊บจิ๊บ
มันไม่มีอะไรหรอกมันต้องจังหวะด้วยไงไม่ใช่ขึ้นสุ่มสี่สุ่มห้า
ไปเดี๋ยวขึ้นตรงนี้
จังหวะน้ำหนักตัวเราจังหวะขึ้น แต่ใส่รองเท้าแล้วดีขึ้น
ไปขึ้นทางด้านนี้เนี่ยซ้ายเนี่ยไอ้ขวาเนี่ย
ไปทางไหนต่อ
แล้วไต่ จับนู้นเทคตัวแล้วขึ้นจับอันนู้น เอ้ย ให้พี่ขึ้นก่อนไหม
ไม่กล้ามัน
อ่ะ อ้าวไม่ต้องขึ้น ทางนี้นี่ <laughs> อ่ะ มา ขึ้นหินก่อนเอาขาวาง แล้วดึงมือพี่ โอเค เดี๋ยวน่าจะเดินขึ้นด้านนี้
เฮ้ยมันเป็นท่อน้ำนะ เขียวๆเลย
ชั้นนู้นน่ะสวย
นุ่มดีนะ <laughs> สาหร่าย
ตอนนี้ ชั้นน่าจะ2ใช่ไหม ชั้น2ของน้ำตกตาดวิมานทิพย์นะครับก็สวยมากครับ สวยแบบสวยจริง มันมีความยิ่งใหญ่อลังการแล้วก็มีความอ่อนช้อย น้ำตกลงมานี่แบบน้ำขาวใสแล้วก็หินก็สีสวยนะครับเป็นน้ำตกที่แบบ สวย perfect มากนะครับเพียงแต่ว่ามันดันมีน้ำเฉพาะ ตอนที่ฝนตกเท่านั้นนะพอฝนไม่ตกมันก็จะไม่มีน้ำละ
ใช่ เส้นทางข้างบนน่ะเส้นทางมันสั้น พอน้ำฝนมาแป๊บเดียวมันก็ต้องไหลลง
มันก็ต้องใช่มันมาเร็วไปไว
มันไม่ได้อุ้มน้ำ
นะครับ จะคล้ายๆที่ ภูกระดึงก็แบบนี้มาเร็วไปไวแต่ว่าที่นี่มันเล็กกว่าภูกระดึงมันก็จะหมดเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างเนาะเป็นอะไรที่สวยมากครับต้องมานะครับต้องมาไม่ทางไม่ได้ยาก เหมือนที่เขาล่ำลือ เพียงแต่ว่าต้องรับมือกับความลื่น ของหินให้ดี
ต้องไต่หิน
นะครับ ต้องไต่หิน
จับกิ่งไม้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่คือช่วงการไต่ขึ้นเนี่ยมันไม่ได้ลำบาก
เริ่มแบบ
มากนะครับคือพอได้อรรถรสช่วงไต่ขึ้นนะเพียงแต่ว่า ความลื่นของหินนั่นเองที่มันเป็นปัญหานะครับ ก็เตรียมพร้อมเรื่องความลื่นไว้ให้ดีเท่านั้นเอง นะโอเคเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกัน น้ำตกตาดวิมานทิพย์เนี่ยอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติภูลังกานะครับ ฝั่งบึงโขงหลงบึงกาฬนะฮะ เป็นน้ำตกที่สูงใหญ่มากนะฮะ กว้างประมาณ 150 เมตร สูง 70 เมตร ซึ่งเราสามารถที่จะมองเห็นจากระยะไกลได้เลยนะครับ ว่าน้ำตกมีน้ำหรือไม่มีน้ำ น้ำตกเนี่ยเกิดจากลำธารสายสั้นที่ไหลมาจากด้านบนของภูลังกานะครับ ทำให้มันมีน้ำในเฉพาะช่วงหน้าฝนเท่านั้นเอง การจะเดินเที่ยวน้ำตกตาดวิมานทิพย์เนี่ย เราจะต้องลุยฝนสถานเดียวนะครับ โอกาสที่จะไม่โดนฝนเนี่ยน้อยมาก ยังไงก็เปียกแน่นอนนะครับ มีด้วยกันเนี่ยทั้งหมด 7 ชั้นนะฮะ การเดินขึ้นน้ำตกเราจะต้องเดินขึ้นเองนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่เจ้าหน้าที่จะไม่เพียงพอนะครับ เราควรโทรถามล่วงหน้าก่อน 1 วันว่ามีน้ำไหมขึ้นได้ไหมนะครับ แต่ว่าพอโทรถามเสร็จแล้วก็ต้องมาลุ้นตอนที่เรากำลังจะขึ้นว่ามันสภาพมันจะเป็นยังไงนะครับ เผื่อใจเอาไว้หน่อยว่าอาจจะสมหวังหรือผิดหวังก็ได้นะฮะ ควรจะเดินขึ้นตั้งแต่เช้าประมาณ 8 โมงนะครับ หรือเช้ากว่านั้นก็ได้นะครับ แล้วกลับลงมาอย่างช้าเนี่ยประมาณบ่าย 4 โมงนะครับ เพื่อให้ทันมืดนะฮะ ติดอาหาร เครื่องดื่มขนมเอาไว้ให้เพียงพอนะครับ มีหิวแน่นอน แล้วก็อย่าลืมเอาขยะทุกชิ้นกลับลงมานะครับ ทางขึ้นน้ำตกเนี่ยมันจะเป็นป่าทางเดินก็จะเป็นหินทรายนะครับต้องเดินไต่ขึ้นไปเรื่อยๆปีนได้นะครับไม่ถึงกับชันมากนะครับมันดูเหมือนชันแต่ว่าไม่ได้ชันขนาดนั้น แต่สิ่งที่ต้องระวังคือระวังลื่นให้มากๆนะครับมันจะลื่นแบบลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเลยน้อยคนมากนะครับที่จะเดินแล้วไม่ลื่นนะฮะซึ่งพี่โก้เป็นหนึ่งในนั้นที่ไม่ลื่นนะครับก้นไม่จำเบ้า เวลาเดินเนี่ยแนะนำให้ใส่ถุงเท้าเดินนะครับหรือใช้ ตัวกันลื่นแบบที่สวมรองเท้าแบบเดินบนหิมะเนี้ยอันนี้สั่งซื้อได้นะครับทางพวก Shopee Lazada อะไรเงี้ยมันจะช่วยเรื่องลื่นได้เยอะเลยนะฮะ คนที่จะปีนน้ำตกเนี่ยต้องเป็นคนที่ชอบลุยหน่อยนะครับไม่กลัวฝนไม่กลัวลุยน้ำชอบเดินป่าผจญภัยนะครับแต่บอกเลยว่าคุ้มค่าในการเดินแน่นอนเพราะน้ำตกสวยมากๆ เส้นทางเดินอาจจะงงนิดๆนะครับเพราะว่าป้ายบอกทางมันยังไม่ค่อยมีให้สังเกตรอยเท้าทางเดินนะครับ ตรงหินไหนที่มันเป็นรอยแดงๆเนี่ยแสดงว่ามีคนเดินอยู่ตรงนั้นนะครับก็ให้เดินตามรอยเดิมไม่ต้องกลัวหลงนะครับเกาะลำธารไว้เนี่ยรอดแน่นอน อุปกรณ์ถ่ายภาพที่ใช้นะครับก็เน้นเลนส์ ultra wide เอาไว้ก่อนนะฮะ tele ไม่ต้องเอาไปก็ได้กล้องเนี่ยถ้าไม่ได้เป็น WR ก็หาถุงพลาสติกหรือผ้าไปคลุมมันหน่อยนะครับกันฝนไว้นิดนึงขาตั้งจำเป็นมากนะครับฟิลเตอร์ NDPL ต้องใช้แน่นอนนะฮะการถ่ายปกติเนี่ยผมจะลากชัตเตอร์ประมาณ1วินะครับให้น้ำมันพลิ้วถ้าฟ้าขาวจ้าๆก็ถ่ายคล่อมไว้เอาไว้ทำ HDR นะครับ ต้องคอยเช็ดเลนส์ตลอดเวลานะครับมันจะมีละอองน้ำเกาะหน้าเลนส์บ่อยๆเลยนะครับ ทิชชู่แห้ง ติดไว้นะครับเอาไว้ซับน้ำหน้าเลนส์นะครับเพราะว่าผ้าเช็ดเลนส์อาจจะไม่พอนะครับกระเป๋ากล้องต้องมี lens cover นะฮะมีโอกาสเปียกโดนฝนจะโดนเบาโดนหนักหรือว่าโดนละอองน้ำเนี่ยยังไงก็โดนแน่นอน ตอนช่วงเดินขึ้นนะครับเราก็จะต้องช่วยกันไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าบางช่วงเนี่ยมันปีนป่ายนะครับปกติถ้าแบบปีนชันๆเนี่ยผมก็จะวาง ขาตั้งวางกระเป๋ากล้องไว้ด้านบนก่อนนะครับแล้วก็ค่อยปีนขึ้นไปเพื่อความปลอดภัยแล้วก็มือมันจะได้ช่วยยึดช่วยจับต่างๆด้วยนะฮะแล้วก็ช่วยดึงคนด้านหลังขึ้นมาเป็นทอดๆไปนะฮะผมก็ดึงกุ้งเป็นระยะๆนะฮะ คือถ้าคนกลัวลื่นนะครับมัน จะเดินยากมากค่อนข้างลำบากนะครับ แต่ว่าถ้าจริงๆใส่สังเกตผมจะใส่ถุงเท้าเดินนะครับ มันจะไม่ลื่นเลยนะแต่ถ้าใส่รองเท้าเดินเนี่ยลื่นปืดลื่นปืดยี่ห้ออะไรก็ลื่นนะครับเนื่องจากว่าตะไคร่มันจับบนพื้นหินทราย เราก็จะเดินตามลำธารไปเนี่ยครับก็จะหยุดเป็นช่วงๆนะครับเพื่อหาทางเดินว่าเฮ้ยมันต้องเดินไปทางไหนนะครับบางช่วงมันต้องแบบ ข้ามลำธารตัดไปมาบางช่วงก็ต้องปีนบางช่วงก็แบบเอ๊ะทางเดินมันหายไป แล้วถ้าเราเลือกทางเดินผิดบางทีมันลำบากยาวนะครับก็ต้องเลือกทางเดินบางช่วงก็ต้องวางกระเป๋ากล้องไว้แล้วก็เดินไปดูทางแล้วก็กลับมานะฮะเพราะไม่รู้ว่าจะปีนไต่ขนาดไหน ด้านหน้าเราก็เป็นน้ำตกแล้วนะครับ นี่คือน้ำตกชั้น 6นะครับเป็นชั้นที่สวยมากส่วนชั้น7เนี่ยจะอยู่ด้านหลังนะครับผมเห็นป้ายว่าห้ามเดินเข้าไปผมก็เลยไม่ได้เข้าไปนะครับแต่ว่าตอนหลังเจ้าที่บอกว่าเดินไปได้ไม่เป็นไรแล้วก็อ้าวเวรกรรม นะเดี๋ยวรอบหน้าไปใหม่นะครับที่น้ำตกตาดวิมานที่เป็นน้ำตกที่ผมชอบมากนะครับ ลองแบบ ชอบแบบไม่แพ้หมันแดงเลยฮะสวยมากเพราะฉะนั้น เราต้องไปอีกหลายรอบเลยฮะแต่ข้อดีของที่นี่ก็คือมันไม่มีทากนะฮะเพราะฉะนั้นเดินไปไม่ต้องคอยระแวงนะครับ แล้วก็น้ำมันใสสบายมากนะฮะก็ แต่ว่าลักษณะจะคล้ายๆกันเพราะมันเป็นภูเขาหินทราย ในช่วงนี้เราก็ต้องมุดเข้าไปหน่อยนะครับกล้อง360ผมว่า บาดเจ็บตรงนี้ครับเลนกระแทกเข้ากับหินนะครับก็เลยหน้าเลนเป็นรอยเลย มันจะติดกระเป๋าหน่อยนะครับก็ถ้า บางทีก็เนี่ยฮะต้องถอด กระเป๋าแล้วก็เอาไว้ด้านบนหินนะครับ ปึ๊บโป้งเรียบร้อย <laughs> แบบ อุปกรณ์อยู่กับผมอ่ะมันจะอย่างเงี้ยนะครับคือ ต้องอยู่ด้วยกันได้ต้องอึดต้องถึกต้องทน นะครับคือใช้ก็คือใช้อ่ะนะฮะ แล้วก็มันจะต้องไปด้วยกันให้ตลอดรอดฝั่งนะครับ ถ้าอันไหนมันอ่อนแอมันไม่ทนก็พัง <laughs> ผมก็ต้องเลือกที่มันใช้งานได้ทนๆนะครับ แล้วไม่เกเรระหว่างทาง อันนี้เดี๋ยวเราจะต้องไต่บันไดขึ้นไปนิดนึงนะครับ ก็จะถึงน้ำตกด้านบน จะเป็นหน้าผาที่สวยมากนะครับ เป็นหนึ่งในน้ำตกที่แบบผมชอบมากๆ ติดใจมากๆ ต้องมีอีกเยอะเลยครับ เพราะว่าที่ ภูลังกาเนี่ย มันจะเป็นภูแบบยอดตัดใช่ไหมฮะ คือมันเป็นหน้าผารอบภูลังกา เพราะฉะนั้นเวลาฝนตกเนี่ย มันจะมีน้ำตกเต็มไปหมดเลยฮะ ตรงนั้นก็มีน้ำตก ตรงนี้ก็มีน้ำตก แต่ว่ามันจะมีน้ำตกเฉพาะช่วงฝนตกนะฮะ บางอันนี่สวยมากนะครับ แต่ว่ามันจะมีน้ำตกเฉพาะตอนฝนตกจริงๆนะครับ อย่างตาดวิมานทิพย์เนี่ย มันคือฝนไม่ตกก็ยังมีน้ำอยู่สักวันสองวันนะครับ แต่ว่าถ้าฝนไม่ตกสักอาทิตย์หนึ่งนี่น้ำไม่เหลือแล้วนะครับ แต่ว่าอันอื่นเนี่ยคือมีน้ำเฉพาะตอนฝนตกจริงๆ คือถ้าฝนไม่ตกไม่มีน้ำเลย มองไม่เห็นน้ำเลย ต้องฝนตกหนักๆอะไรเงี้ย แต่ว่ามันสวยมากนะครับ ผมว่ามันมีน้ำตกที่สวยกว่าตาดวิมานทิพย์อยู่อีก อันนี้ก็เป็นชั้นที่ 6 แล้วนะครับ สูงประมาณสัก 20 เมตรได้ไหมครับ แล้วก็กว้างประมาณสัก 20-30 เมตรประมาณนี้นะครับ ตอนนี้น้ำกำลังสวยมากวันที่ผมไปนี่แบบกำลังเหมาะเจาะเลยฮะ คือน้ำไม่แรงเกินไป ไม่อันตราย แล้วก็ไม่น้อยเกินไปนะครับ จริงๆช่วงน้ำมากๆก็ขึ้นได้นะครับ ถ้าระวังตัวเป็น <laughs> แต่ว่ามันจะมีบางช่วงที่มันเดินไต่ๆตัดๆหน่อยนะครับ บางทีเจ้าหน้าที่เขาก็ไม่รู้ว่าเราเดินป่ากันเก่งขนาดไหนนะฮะ เขาก็อาจจะแบบไม่ค่อยอยากให้ขึ้นนะครับ ยังไงเชื่อฟังเจ้าหน้าที่ไว้นะครับ จะดีกว่านะว่าทริปบึงกาฬรอบนี้นะครับ ผมก็สามารถบรรลุเป้าหมายนะฮะ น้ำตกตาดวิมานทิพย์ได้ภาพสวยๆ ได้มาเห็นที่นี่นะฮะ เป็นน้ำตกที่ชอบมากนะครับ ชอบจริงๆ บึงกาฬนี่เป็นจังหวัดที่ต้องมาอีกหลายๆครั้งนะครับ โดยเฉพาะที่ภูลังกาเนี่ยมีอะไรให้เราท่องเที่ยวค้นหาอีกเยอะนะครับ ภูลังกาภูวัว เสร็จจากที่นี่ผมก็จะไปที่นครพนมนะครับ ไป เที่ยวริมโขงนะครับ แนวธรรมชาติ มีอะไรน่าสนใจเยอะไม่แพ้บึงกาฬเหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นแนวท่องเที่ยววัฒนธรรมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็จะไปที่ ภูหินร่องกล้า ทุ่งแสลงหลวง น้ำตกคลองลาน แล้วก็สุโขทัยนะครับ เมืองเก่าก่อนที่จะกลับบ้านทริปนี้เป็นทริปที่ เที่ยวนานมากครับ ยาวมากนะครับ เป็นทริปที่แบบแฮปปี้มาก มีความสุขจริงๆ อย่าลืมติดตามตอนหน้านะครับ เราจะต้องเที่ยวกันอีกยาวเลยครับ